บางคนก็ มีรูปร่างไม่สวยงาม บางคนต้องเป็นยาจก บางคนเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็เยอะนะ หลวงพ่อจะรู้สึกหงุดหงิดและอึดอัดใจมากเลยถ้าจะเข้านิพพานด้วย กายที่เป็นอย่างที่ว่านี้นะ ในสภาพอย่างนี้ ทนไม่ได้ทีเดียวเพราะนั้นรู้สึกหงุดหงิดและอึดอัดใจรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกหงุดหงิดอึดอัดใจอึดอัดใจอึดอัดใจทนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้